สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เช้านี้ก็สิพาลูกหลานมายามกระปูเนาะ ปูใบไม้ ปูดำ นะคะมาแล้วค่ะ นี่นะคะรอบ ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้สิเป็นปูดำนะคะทุกคน นี่ ปูดำโอ้โห แล้วก็สิมีปูใบไม้ เดี๋ยวก็สิเอารอบตัวนี้ ย่ากับมาผู้เดียวลูกเอ้ย ไม่มีอันที่ตั้งกล้องเนาะ ได้จับไปซี่ละค่ะ มันอยู่ในอัน นั้นเข้ามาในกลางสะพาน โน่น ไอ้ลูกเก้ตามมาทำไมล่ะลูกเข้ามาไม่ได้นะคะตกสะพานนะคะ อ่าที่ยามตัวนี้ต่อค่ะทุกคน โอเค อันนี้จะเป็นปูใบไม้เด้อทุกคน นี่ค่ะรอบๆบ่อนะคะลูกหลาน เข้ามาตัวหนึ่งค่ะปูดำนะคะ อันนี้ ปูไส้เล็ก อันนี้ก็จะเป็นปูใบไม้ เอะเสือ ป่ายังมีอยู่เราก็ใส่ไว้ต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวจะค่อยมายามใหม่ ลองนี้กำลังน้ำขึ้นอันนี้จะเป็นคลองนะคะทุกคน ดักปูดำปูใบไม้ได้พร้อม ยากระดักตรงนี้แหละค่ะทุกคน น่ากระสียามรอบนะคะ อันนี้ญาติวางกล้องไว้ก่อนเอารอบขึ้นนะคะทุกคน ตรงนี้ก็ดักไว้สี่ดาง นะคะ พยายามรอบกันต่อเลยลูกหลาน ยามขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนตรงนู้น อันนี้เป็นปูใบไม้เด้อลูกหลาน หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกตัวสองสี่หกหกตัวนะคะ เข้าด่างนี่แหละ เนี่ยมันจะเข้า ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนบางทีก็สิบกว่านะคะ ปูใบไม้ หากินง่ายลูกหลาน เราใส่ไว้ตื่นมาเราก็มายามมาดัก พวกปูพวกอะไร ก็ได้กินแล้ว ใส่ชีวิตธรรมชาติมาซาดลูกหลานเอ้ย ทีนี้ป่ายังนะคะเหยื่อยังเราก็ใส่ต่อ เดี๋ยวค่อยมายามใหม่นะคะ
แต่อยู่หน้าประตูเขาอยู่เสา
มาเรียบร้อยนะคะ ทุกคนยามเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปูใบไม้นะคะ อันนี้สิเป็นตัวเมียตัวเมียมันจะไข่นะคะทุกคน ต้มแล้วไข่เต็มท้องเลยค่ะเนี่ย แต่สิป่นสู่ลูกหลานกินต้มป่นนะคะ แล้วก็ใช้ตำมะฮุ่งก็ได้ อันนี้ตัวผู้
อืมก็ออกได้เป็นยา
ตัวใหญ่มาก อื
อืมมันไต่ออกได้นี่
ม อันนี้ก็จะเป็นปูดำได้มาตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ใบไม้ของเรานะคะ นี่ได้มาแล้ว ชีวิตธรรมชาติลูกตื่นมาก็ใส่ปูใส่ปลามันก็ได้กิน พอกินแล้วค่ะจำนี้ อันนี้ก็เสียไปดองน้ำปลา นะคะทุกคนดองน้ำปลาได้ ย่าก็สิไปดองน้ำปลา ไว้ใส่ตำมะฮุ่ง ที่เรือ แล้วก็เอาไปต้ม ย่างป่นนะคะ ทุกคนกับข้าว ได้แล้วค่ะ ได้กับข้าวกินแล้วนะคะ กำลังกินน้ำนะคะทุกคนปุ๊บแป๊บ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 นะคะ ปูลำ ปูใบไม้ ดูกล้วยไม้ฮดกล้วยไม้ต่อวันนี้ทุกคน ยามปูมาแล้วต้นมะลิ จัดการหดน้ำมันนะคะ นี่ก็ต้นบาย รวยไม่รู้เลิกกำลังดอกออกดอกออกผล ยามปูเสร็จแล้วหดใบไม้ใบตอกของเราต่อ ยามเช้าๆ หดพัก นั่นเสร็จแล้วแล้วก็มาตามด้วยทุเรียนต่อนะคะทุกคน ต้นทุเรียนนะหดมักเตเต้ามักแตง บรรยากาศยามเช้าเนาะ อุ้มนี้ก็อุ้มมักแตงต้นมักแตงนะคะ กำลังแตกขึ้นงามแล้วเดี๋ยวก็ได้กินมาก ซุ่มไปอยู่ งามลูกหลาน นวลไอเสือ เล็บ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 ตามแล้วจอบจอบ อันนี้คือเป็นมักถั่วนะคะ ทุกคน ปิดไปต่ำทุกวันซอยเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นมักถั่วปี ปลูกไว้ กำลังออกหมาก หญ้าก็ได้ตัวนี้นะลูกได้ปูได้ปลามาแล้วก็เอามักถั่วมาตาม ย่างต่ำในในบ้าน กำลังออก กำลังเป็นนะคะทุกคน ไปตำ เอามาตำเด้อลูกหลาน FC ทุกคน ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานละเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมความ ทุกสิ่งทุกอย่างร่ำรวยร่ำรวย ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love ค่ะพระ คุ้มครองนะคะ FC ทุกท่าน